คือวันนี้นะคะเราจะมาถามคุณตาของวัวแก้วนะคะ ว่าวิธีทำมีดเอ่อเขาทำยังไงแล้วก็ขายราคาเท่าไหร่นะคะ อะไรแบบนี้นะคะ
อืมอันนี้ก็จะเป็นมีดของโบราณ เนี่ยถ้าแบบว่าเราเอาวางไว้บนนิ้วแบบนี้ได้นะ คือมันจะแบบเป็นมีดโบราณแล้วก็ราคาแพงมาก แพงสุดก็ห้าหมื่นเนาะมันเป็นขอที่เขาใช้ขุดดินอะเอามาทำเป็นมีดก็ได้
และ ใช่ เอ๊ะ
สุดยอด
อะไรอะถ้ามันเป็นเหล็กนี่ทำมีดได้หมดเนาะ
อ่า
แล้วแต่มันจะวางหรือว่าจะหนาอะไรแบบนี้นะ
ไม่ไม่รู้ ค่ะแล้วก็จะมาถามคุณตาต่อนะคะว่าทำไมถึงมีรอยสักแบบนี้ ก็เอ่อข้อสุดท้าย <laughs> เตรียมมา
ข้อสุดท้ายอะไร
เราจะถามว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยเขาจีบกันยังไง
อ๋อจริงด้วยฉันลืมไปเลยนะเนี่ย
<laughs> เนอะ
ไพ่
ฮะ
เช้าปั่นไพ่คำมาก็ ปั่นไพ่กลางคงเป็นหมูสมไพ่อยู่กูก็เออ
โอ้เฮ้ยไม่อยากจะรู้เนี่ย
โอ้
จ๋ามหอมบัวแก้วเชียงตุง
วันนี้นะเราจะมาแต่งตัวให้นักมวยกัน ด้วยสายนี้ <laughs> คือเราเห็นในทีวีเขาจะแบบมีสายฟันหัวใช่ไหมแต่เราไม่มี เราก็เลยใช้
เราก็เลยใช้สายมีดแทนนะคะ
มันยาวไปหรือเปล่าเนี่ย
สายมีดแทน
ยาวไปหรือเปล่า
ทำเป็นทำเป็นไหมนี่ฮะ
เป็นสิ
คือ
นี่นะ
นักมวยนี่จะทำหน้าโหดใช่ไหม
ทำหน้าโหดอย่างเดียวพอไม่ต้องแบบตากระลึกกระลากเท่านั้น
นักมวย
ผมเธอ อยู่นิ่งๆก่อนสิ
ยังไงอะ มันจะได้เรื่องไหมเนี่ยฮะ
มันสีได้บ่ได้
โอ๊ยมันรัดสมองฉันเจ็บหมดเลย
เฮ้ยโทษโทษโทษเน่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 
เอาออกหน่อยสิ
เอาอะไรออกอ่ะ
สายนี่ไงมันรัดมากเออแบบนี้เออแบบนี้
อ่าอ่าโอเค โอเคตอนนี้นักมวยเราก็พร้อมแล
พร้อมแล้วนะคะ
้ว
คือวันนี้นะคะเราจะมาถามคุณตาของวัวแก้วนะคะว่าวิธีทำมีดเออเขาทำยังไงแล้วก็ขายราคาเท่าไหร่นะคะอะไรแบบนี้นะคะ
อืมวิธีทำมันด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็
ตีเหล็กตีเอ่อทำมีดแล้วก็มีซ่อมอะไรแบบนี้ด้วย
มีหมดเลยเนาะ
ใช่
<coughs> นี่นะ เริ่มจากอันนี้นะใหญ่มากรู้ไหมรู้ไหมไม่ใช่
ใช่
<laughs> รู้
นี่นะอันนี้ก็เป็นของคุณตา
คุณตาทำ
ของโบราณ
อันนี้ก็จะเป็นมีดของโบราณ เนี่ยถ้าแบบว่าเราเอาวางไว้บนนิ้วแบบนี้ได้นะคือมันจะแบบเป็นมีดโบราณแล้วก็ราคาแพงมาก
<laughs> บางไว้บนนิ้วได้เหรอโหลายจริงด้วยดูดู
เออใช่แบบนี้เลย เนี่ยถ้าวางไว้แบบนี้นะ เราก็จะรู้ว่ามันเป็นมีดของโบราณใช่ไหมราคามันก็จะตกอยู่ที่ประมาณเอ่อสามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดหรอเนี่ย
เนาะปะเทาะ
อืม
ราคามันนี่สามหมื่นสามหมื่นยาวแปลงที่สุดทำถึงกันถึงเนาะ
อืม
ราคาตีมีดเนี้ยตีปะเทาเฮ็ดมานี่แบบว่าตีแปลงแล้วเป็นที่สุดนี่ก็คือ
นี่นะโอ้
ห้าหมื่น
โอ้โห
ยาวยาว
นี่เหรอ นี่เหรอ
เยอะกำบัน <laughs> อย่าเสียงอย่าหาทำ
ถ้าราคาจะแพงสุดก็ประมาณห้าหมื่นใช่ไหม
ใช่แพงสุดก็ห้าหมื่นเนาะ
แล้วอันที่ถูกที่สุดล่ะ
ที่ยาวมาก
ถูกที่สุด
ปะเทาอันอันถูกที่สุดนี่ประมาณราคาก็คือเนาะ
หืม
อันถูกมีดตีถูกที่สุดนี่ก็คือ
เออมันก็มีที่สุด
<laughs> ก็มาใจอันถูกๆเลือกเปิดเนี้ย
อันถูกอะ
เอออันถึกถึกก็หมื่นหนึ่งเปรียบเอง
อ๋อ
อ๋อ
แปดพันถูกที่สุดก็คือ
แปดพัน
เอออันน้อยอัน
แปดแปดพันเจ็ด
แปดพันแล้วก็หนึ่งหมื่นเจ็ด
อ๋ออันเนี้ย
อย่างนี้นี่ห้าเหง
โอ้
อ๋ออันนี้อันนี้ห้าพันเจ็ด
อ่า
ใช่อันนี้ฟันเจ็ด
อันนี้ก็จะแบบสั้นๆหน่อยนะ
ห้าพันพันห้า
หน้ามันจะไม่ค่อยดีมั้งยังไงเราก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
โอ้ได้
อ๋อ อันนี้เฮ็ดทั้งกับเลย
อ่าอย่างนี้นี่อย่างนี้ไม่ได้ เออ
อย่างนี้นี่ไม่ได้อันนี้มันหนักไป <laughs> แล้วปอเทาปอเทากะเฮียนที่ไหนมาเนาะ
ไม่ได้
เฮ็ดมิดนี่ปอเทากะเฮียนไหนมา
หืม เห็นเดียวไว้เออไม่ได้ทีนี้
โอ้
เฮียนก็เรียวกันแล้ว
ทำคนเดียวเลยนะอยากจะบอกว่าเก่งมากเลยนะ
โห คือคุณตาเนี่ยเออ
แค่ติ๊กติ๊กหมอเออ
ไปเรียนไม่ไม่ได้ไปเรียนมาเลยนะคือทำคนเดียวทำเองเลยทำมีดแบบเนี้ย
โอ้
เดี๋ยวปอเทาเราจะถามคุณตานะว่าไปทำตอนอายุเท่าไหร่ ปะเทากับเฮ็ดมืออายุกับหึงเนาะปะเทาเริ่มเฮ็ดมิดเนี่ย
อายุห้าสิบเดี๋ยวเลยเจ็ดสิบ
โอ้ยี่สิบปีเลยนะ
ตาทำมาเนี่ยเออเริ่มทำนะตอนอายุห้าสิบตอนนี้ก็คือเจ็ดสิบแล้วอะ
คือยี่สิบปีแล้วเนาะทำเนี่ยโอ้
คือ อ่าทำมายี่สิบปีแล้ว
อืม
แล้วอันนี้คือ
อย่างนี้เฮ็ดอะไร
อ๋ออันนี้เป็นห้องขอไว้
โค
อย่างนี้นี่
ขอ
ผ่าทีนี้อาออกมาทีนี้อันนี้นี่เป็นแกนมัน
โห
อันนี้เป็นไว้มันเป็นทั้งที่นี่นี่อันนี้นี่เป็นอีในนี้ทีนี้มันนี่เป็นทีนี้ออกไป
ปอเขาเอาอันนี้เฮ็ดมิดก่อนอะไรอีกอะเอาอันนี้
เออ
เออ
เฮ็ดมิด
เออว่ะ
เออนี่อัน้นี้
โอ คือทุกคนรู้จักอันนี้ไหมคือมันเป็นขอที่เขาใช้ขุดดินอะเอามาทำเป็นมีดก็ได้
ใช่ แล้ว
สุดยอด
อะไรอะถ้ามันเป็นเหล็กนี่ทำมิดได้หมดเนาะ
อ่า
แล้วแต่มันจะวางหรือว่าจะหนาอะไรแบบนี้นะแล้วก็นี่ไงนี่ก็ทำแล้วเนี่ยที่เราเราไปเกี่ยวข้าวแก้วจำได้ไหมยังจำได้อยู่ไหม <laughs> อันนี้ซ้ำประเทศซ้ำประมาณคือ
ไม่ไม่รู้ อ่าอันนี้ก็ทำนะ
อันนี้สามเหง
สามเพลง
ราคามันอันนี้เอาเล็กขอนี่เฮ็ดก็ได้
อ๋อ
อ๋อ
นี่นะราคามันก็จะประมาณสามพันจ้านะเอานี่ทำก็ได้นะโอ้ได้หมดเนาะถ้าถ้าทำเป็นที่ได้หมดถ้าทำไม่เป็นนี่เรานี่ <laughs> อะไรก็ไม่เป็น
นี่นะที่ตีแมลงวันนะคุณตาก็ทำเองเลยนะคะเนี่ย
นี่เคยเห็นไหมแบบนี้
เขาจะ เขาจะใช้ไม้เนาะไม้ไม้ไผ่
เมื่อก่อนเนาะเขาจะทำแบบนี้นะที่บ้าน
ใช่ เมื่อก่อนคือเออมันไม่มีเทคเทคโนโลยียังไม่ก้าวหน้าขนาดนี้ก็คือใช้อันนี้ตีนะคะ
ใช่ถ้ามันมาจับตรงนี้กับข้างข้างอะไรไหม
ใช่แบนอยู่กับที่
โอ้ ใช่
แบนตั้งแต่เลย
โหดีมากอยากจะซื้อก็ได้นะเนี่ย <laughs> ขายขายอะนะคือที่ใส่มีดนี่ก็ทำเองเลยนะเนี่ยเห็นไหม
ค่ะถ้าใช้ทำก็ราคามันก็จะเพิ่มไปอีกเนาะจะรวมกับอันนี้ด้วยแล้วก็
สาย
เอ่อเมื่อก่อนอ่ะเขายังไม่มีแบบกาวอะไรแบบนี้ติดเนาะมันก็แบบจะทำเป็นอ่าแบบเนี้ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีรอยแบบเอ่อเนี่ย
ก็เอามาแบบนี้นี่มันต้องมีรอยอยู่แล้ว
เอามาประกอบกันใช่ไหมแล้วก็เอายางเนี่ยใส่ใส่ไปเนี่ยทับไปมัดเหมือนกับว่ามันมัดไปอีกทีเนาะแบบเนี้ยไม่ให้มันไม่ให้มันแยกออกจากกันแล้วก็เอามีดเสียบเข้าไปเนาะอันนี้ก็ทำเอง
ใช่มาประกอบ มัด อืม แค่นี้เองเนาะ อะไรก็ทำเองหมด ไปฟันโชว์ไหมวะแก้ว
โชว์เลย
โชว์ว่ามีดมันพายแค่ไหน
แล้วก็จะมาถามคุณตาต่อนะคะว่าทำไมถึงมีรอยสักแบบนี้
นี่นะโอ้
ใช่ปะเทาปะเทาปอคนเมื่อก่อนนี่เปิ่นต้องซักกันยาก็ไหนก็นั่นเนี่ย
อืมอืม
เปิ่นต้องซักกันแบบว่าอายุก็คืออะไรที่ซักเนาะ
อยู่เช้า อยู่เช้าปีนะก็สักไอ้
โอ้เศร้า โอ้คือเมื่อก่อนน่ะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยนะเขาจะให้สักแบบทุกคนเลยยกเว้นผู้หญิงถ้าไม่สักไม่ได้ใช่มันจะมันจะต้องแบบสักเราเคยเรียน
ทุกคนเลยเหรอ
มันจะมีคาไลกูโก้
มาไม่ใช่
โอ
เออนี่ไง
คน้เท่าเมื่อก่อน
ใช่คุณตา
ตรงตรงเท้าอ่ะตรงเท้าก็จะสักนะ
คุณตาเราก็มีนะ
ถ้าอายุครบยี่สิบปีเนี่ยก็จะเริ่มสักเลย
โอ้
แล้วปอหมองก็ตีเป็นแบบมันไขสักนี่ก็ไม่ไรหรอ
แต่แช่ก็ดีไอเพิ่นเออมันมีคาไลไอเพิ่น
โอ้
มีแบบนี้เลย
ถ้าเกิดมาเป็นผู้ชายก็ต้องสักเนาะ
มียิงก็มาเอาอ่ะ มันมีคาไล
ถ้าถ้าไม่สักเนี่ยก็แบบจะมีแบบคนล้อเลียนแล้วก็ผู้หญิงก็แบบจะไม่แต่งงานด้วยคือไม่ชอบเลยอ่ะ
ใช่ แบบว่า แบบไม่แมนอะไรแบบนี้ไงเนาะ
ใช่ทำไมแบบมันแตกต่างกับสมัยใหม่มากเนาะคือ แล้วเราก็เอ่อข้อสุดท้าย <laughs> เตรียมมา
ข้อสุดท้ายอะไร
เราจะถามว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยเขาจีบกันยังไง
อ๋อจริงด้วยฉันลืมไปเลยนะเนี่ย
<laughs> เนาะ แล้วพอเท้าเมื่อก่อนนี่ซ้ำพอเหมือนเมื่อแอลสาวนี่ด้วยผมซ้ำจริงเหรอ
เช้าก็เช้าปั่นไพ่
ฮะ
อะ
เช้าปั่นไพ่คำว่าก็ ปั่นไพ่กลางคงเป็นหมูสมไพ่ยกยกกากเออ
โอ้เฮ้ยไม่อยากจะรู้เนี่ย
โอ้ คือ คือตอนเย็นเนี่ยก็จะมีแบบกลุ่มสาวๆเดินเดินเล่นจอมรอบหมู่บ้านแล้ว
อืม
แล้วก็มาก่อไฟก่อไฟแล้วก็ประชุมไม่ใช่ประชุม
ก็มีกองไฟ แล้วก็ มาพบรักกัน <laughs> ก็คือแบบมันนัด
ใช่พบรักโห
คำว่าก็เบามาเอวเออ
เจอกัน
โอ
ปลาไว้
้
ไว้พาปลาผาเลียวนี่
โอ
โอ้
้
ผาเลียวเบิกกวนปลาไว้พา
คือมี อ๋อ เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะพกมีดตลอดใช่ไหม
เจอกันได้ก็กับอู้คนนั่นน่ะเอ
โอ้
อ๋อ
พอเขา ใครปัดหูกันมาก็สอกกับเดียวพับ พอกำนาก็สอกพับ
<laughs>
อีเสกกันนั่นเอง
โอ้
เออ
มีแบบนี้ด้วยเนี่ยเรายังไม่รู้เลย
อธิบายสิ
คือยังไงอะถ้าจะไปแอวสาวเหรอ เที่ยวสาว
ถ้า ไม่ใช่คือสาวก็จะมาเอ่อจะมาเดินเล่นใช่ไหมถ้าแบบผู้ชายก็จะแบบแต่งตัวแบบคลุมผ้าแล้วก็พกมีดพกมีดอันนี้เนาะ
ใช
เออแล้วก็แล้วก็มาถ้าถ้าชอบแบบสาวคนไหนก็ก็จะเข้าไปเลยแบบว่า
่ ก็ไปคุยเลยเนาะ
ใช่ก็คือเอ่อถ้าแบบชอบคนเดียวกันอะไรแบบนี้เนาะก็แบบจะมีทะเลาะกันแล้วก็
เอามีดนี่มาโชว์เลยนะ
เออ เอามีดนี่แบบอะไรนะเขาแบบชักชักมีดแบบทับทับ
อืม ก่อนนี้มันนั่นน่ะ ลุงสามน้องโวอ่ะ เอาหนังไก่โห ตัวมันหนังไก่ แห้งเลยเอามาโหจัดหมักต่อมตั้งหลังนี่ว่า พันบีนี่ มาตากกันนะติดพันบีออกมา เออเตียงให้เรามาปักขี้ข้างมันเอาตัวมันนี่พันเดียวพอหักว่า
เอาดูหนังใกล้นี่นะ
มันใกล้มันเอาห่อตัวนี่
หนังใกล้ว่าคือพ่อหมีทักกับเรียวเหรอวะ เนาะ
เออ
เอาผ้าบิดปักผมเข้า กัดมาว่า
มันมีมันมีกระถาทั้งโย่
มันกระถาสิหนังใกล้แห้งมันปักเข้านั่นเออ
หนัง
อืม
หยอกกินปืนเออ
อ๋อ
ปืนไปควันตั้งแล้วป่ะ
อธิบาย
หนังใกล้วะลูก
มันกัดเตี้ย
หนังควายไง
แก่ได้นะ แต่เตี้ยน้องมันนั่นเอาเอาหอกตั้มขี้คางมัน ปักขี้ตอกน้องอ่ะ ตายอย่าง
อ้าว
กำกับเป็นโค้ชมาอยู่เห็นโขงเช้าทั้ง ปืนทำโก้เล่นไป
นึกว่ามันตาย
เตียงเขาลง
เออ
ที่เป็นหนังไก่ก็มาโห
มันมีแบบนี้ด้วยนะ คือมาถึงแบบ
คนลุงเนาะคุณลุงอีกคนใช่ไหม
เล่าตำนานเล่าตำนานเรื่องสาว
คือคุณลุงนี่จะมาหลอกเลยนะหลอกทุกคนเนาะ
เออจือซังก็จือซังก็ลุงก็นั่นเลย
ลุงสามน้องโบว่า
โอ้ชื่อว่าลุงสามล่องบัว
ชื่อว่าลุงสามล่องโว
ลุงสามล่องบัวนะเมื่อก่อนนะเขาก็จะแบบอดเก่งแบบเออข้านี่แบบสุดยอดเลยแล้วก็
คามีดแทงไม่เข้าอะไรแบบนี้นะ
ใช่มีดแทงไม่เข้าคือปรากฏแล้วเขาเอาหนังควายนะหนังควาย
แห้งๆที่มีดแทง
ที่มันแห้งแล้วอ่ะก็คือมาใส่รอบอกแล้วก็จดกระดุมไว้ข้างหลังแล้วก็เอาเสื้อมาทับอีกทีแล้วก็คือมาลองใจดูเออแทงแทงข้าซีข้านี่แบบแทงไม่เข้าอะไรแบบนี้เนาะคือก็เอามีดมาแทงตัวเองแล้วก็มีดเนี่ยหักท่อนหนึ่ง
ใช่ หัก สองท่อนเลยนะ
<laughs> หักสองท่อน คือเอ่อคนก็เลยกลัวแตกตื่นหนีไปหมดเลยแบบนี้
ที่จริงอะไรได้ดอกคน ทั้งหมู่บ้าน <laughs> หนังควายที่มันแห้งมันแทงไม่เข้าอะไรแบบนี้นะคะเอามา
ใช่ อืม
กันที่ตัวนี้ แล้วก็เอาเสือคลุม
คือมีดหักเลยอะไม่น่าเชื่อ เนอะ
ลองมา ลองมา
<laughs> จะไปหาหนังควายที่ไหนมา
<laughs> เออก็ไปสั่งไง
อืมเฮ้ยเมื่อ ที่กอาบน้ำมันเนี่ย
โอ้คุณตาจะไปอาบน้ำแล้วอ่ะไล่เราเลยอ่ะ
ใช่ใช่ปิดกล้อง
โอ้น่ากลัว